รีวิวนำเสนอค่ะ ตรงนี้ถนนลาดยางแบบหนาระดับ 3 ชั้นนะคะ เลเวลระดับ 3 นะคะทุกคน ดู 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 เลิศ เลิศสุดๆ มาหาที่ไหนไม่ได้แล้ว มีที่นี้ที่เดียว ในประเทศนี้ เลเวลระดับ 8.9
โอ้ กูเชื่อ
นะ
กูเชื่อแล้ว
อ๋อเหรอ
กูเชื่อแล้ว
มึงเชื่อยังเนี่ยใช่ไหม
เลเวล
มึงเชื่อแล้วใช่ไหม เห็นกับตาแล้วนะทุกคน เชื่อแล้วนะ ไม่เห็นกับตานี่ไม่เชื่อนะคะ โอ้ หน้าฝนไปไม่ได้ค่ะ รถวิ่งไม่ได้ ถนนมันลื่นนะคะ เพราะว่าเราลาดยาง ฝนตกมันจะลื่นมากเลย โอ้ อย่างดี อ้าว ดูในรั้วบ้านนะคะ
เขาเลี้ยงหมู